สวัสดีเพื่อนๆชาวดิสนีย์ดอทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของคนเกิดวันจันทร์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนมีนาคม 2565 นะ โดยจะพูดถึงเรื่องงานเงินโชคลาภและก็สุขภาพนะครับ ส่วนดวงความรักเนี่ย ผมก็จะทำคลิปแยกต่างหากออกไปอีกทีหนึ่งนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ หน้าไพ่คนเกิดวันจันทร์ในเดือนมีนาคมเนี้ย ตัวคุณน่ะจะอยู่ในจุดที่ต้องเก็บซ่อน ไม่เปิดเผยกับความต้องการบางอย่างของตัวคุณสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มารอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการไปเริ่มต้นทำกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยต้องอดทนกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เพราะมีเป้าหมายสำคัญบางอย่างที่รอคุณอยู่ก็ได้นะครับ และในขณะเดียวกันน่ะก็มีคนที่เขาเฝ้ารอคุณอยู่ในการมาทำเป้าหมายตรงจุดนี้ด้วยนะครับ แล้วในบางกรณีอ่ะคุณอาจจะได้รับการมอบหมายจากใครบางคน ให้มาเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างอยู่โดยที่เขาก็มีการเฝ้าดูแล้วก็มีการประเมินผลกับตัวคุณอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าอะไรๆในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะถูกบีบเอาไว้ด้วยกฎข้อบังคับต่างๆค่อนข้างมากอยู่นะ คุณจึงต้องอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆในตอนนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ยังไม่สามารถเดินหน้าทำกับสิ่งใหม่ๆได้อย่างเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคุณต้องการที่จะรับผิดชอบ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองที่มีอยู่ในตอนนี้อย่างดีที่สุดเอาไว้ก่อนนะ โดยที่ในใจของคุณนั้นก็ยังไม่ลืมกับเป้าหมายที่อ่านไพ่ไปในตอนต้นนะครับ ซึ่งก็โชคดีอยู่ว่าคุณยังพอที่จะสามารถแบ่งเวลาในการติดต่อทำสิ่งต่างๆ ทั้งของเก่าแล้วก็ของใหม่ๆอ่ะควบคู่กันไปได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเนี่ย นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับ ทีนี้มาดูไพ่เรื่องการงานกันบ้างนะ หน้าไพ่เรื่องการงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากเลยนะครับ ที่คุณจะพบเจอโอกาสใหม่ๆ เป็นช่องทางที่คุณจะพบเจอความสำเร็จ และมีผลตอบแทนรายได้ต่างๆเข้ามาอย่างมากเลยนะ ถึงแม้ว่าที่อ่านไพ่มาในตอนต้นว่าคุณน่ะจะติดเงื่อนไขบางอย่าง ยังไม่สามารถทำกับมันได้อย่างเต็มที่แต่มันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วนะครับ เนี่ยคุณจะมีการไปพูดคุยติดต่อ ไปเดินเรื่องรับงานบางอย่างเข้ามาแล้วไง ซึ่งถ้าหากว่าคุณควบคุมจัดการสิ่งต่างๆให้มันสำเร็จเรียบร้อยเป็นอย่างดีเนี่ยงานที่คุณกำลังจะเริ่มต้นตรงนี้มันก็น่าจะมอบผลดีต่างๆให้กับคุณได้อย่างมากเลยนะครับเนี่ย ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกว่าคุณน่ะจะโดดเด่นเรื่องการพูดคุยติดต่อประสานงานต่างๆ หากจะไปเจรจาหางานใหม่ๆ หรือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ย มันก็จะมีความสำเร็จที่ดีรอคุณอยู่นะครับ เนี่ยมีความคิดฝันตั้งใจอะไรไว้เนี่ย ก็ลองพูดคุยติดต่อไปได้เลยในช่วงนี้นะครับ ทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ ในเรื่องการเงินเนี่ยคุณก็โดดเด่นในเรื่องการติดต่อทำสัญญาต่างๆในการได้ทำงานทำกิจการบางอย่างที่จะมอบผลลัพธ์ดีๆทางการเงินเข้าสู่ตัวคุณนะครับแต่ว่ามันก็มีความเข้มงวดจริงจังที่คุณต้องทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ด้วย ไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาอย่างง่ายๆนะครับส่วนในเรื่องโชคลาภเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับผลดีทางการเงินจากคนทางไกลที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณในช่วงนี้นะซึ่งเขาจะเป็นคนที่มีฐานะที่สูงกว่าแล้วก็มีการเงินที่มั่นคงมากเลยหรืออาจจะมาจากการเดินทางของคุณในช่วงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการเน้นย้ำเตือนคุณนะครับว่า หากมีโอกาสจังหวะดีๆเข้ามาแล้วในเรื่องการเงินนะคุณก็ควรจะรีบคว้ามันเอาไว้นะครับเพราะบางทีคุณอาจจะติดกับเงื่อนไขข้อบังคับบางอย่างเหมือนรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมแล้วก็ปฏิเสธมันไปแล้วมันก็ทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆในเรื่องการเงินไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่สุขภาพของวันจันทร์ในเดือนมีนาคมนี้ หากคุณเคยเจ็บป่วยอะไรมาก่อนนะคุณก็จะมีการรักษาตัวแล้วก็คลี่คลายหายจากโรคต่างๆไปได้นะครับ หรือถ้ามีความคิดเครียดกังวลอะไรมาก่อนเนี่ยช่วงนี้สุขภาพจิตคุณจะดีขึ้นสามารถมีความสุขกับชีวิตได้มากขึ้นนะแต่ที่ต้องระวังเนี่ยก็คงเป็นอาการเจ็บป่วยจากคนรอบข้างหรือผู้ใหญ่คนในบ้านของคุณจะมีการเจ็บป่วยล้มป่วยขึ้นมาได้นะครับ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนเกิดวันจันทร์นะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังอย่างที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ